เค้กไซส์แบบจิ๋วๆแบบเนี้ยเราจะจัดการกับมันยังไงให้มันแบบเรียบร้อยสวยงามเนาะแล้วก็เป็นรูปแบบที่แบบสามารถดึงดูดคนเข้ามาได้นะคะเราผสมบัตเตอร์ครีมอะค่ะถ้าเป็นสีอ่อนเช่นสีเหลืองสีชมพูสีอะไรพวกนี้เราใช้ตัว สีน้ำอย่างนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะแบบไปสีเข้มที่แบบมันเข้มมากเข้มมากๆเลยอะอยากให้ไปแบบสีเจลเนาะเพราะว่าถ้าใส่สีน้ำเยอะอะมันจะแฉะได้ ถุงบีบที่ว่าเนี่ยเราจะใช้หัวล็อกพวกนี้นะ ในการล็อกนะคะ ใส่เข้าไปก่อน เวลาใส่หัวบีบพวกนี้เอาแค่พอดีพอดีกำลังมือบีบนะคะอย่าไปบีบเยอะ อย่าไปใส่เยอะจนเต็มถุงอย่างเงี้ยเราไม่มีแรงบีบนะพอเราไม่มีแรงบีบอะเส้นสายที่ออกมาค่ะมันก็ไม่ได้ คุณบีบอกว่าอะไร น่าจะหาโอกาสไปเรียนนะคะแอบดูหลายรอบแล้วน่าสนุกดียินดีเลยค่ะเข้ามาได้เลยนะลองเป็นคลาสกลุ่มก่อนก็ได้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเริ่มยากละเพราะอะไรเพราะว่าเค้กมันเล็กแล้วมันสูงเนาะถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะปูอยากให้ใช้หัวบีบเนี่ยแหละบีบขอบไปก่อนก่อนที่จะใช้สเปตูล่าเพราะอะไรเพราะถ้าสเปตูล่าเนี่ยมันจะทำให้เศษเค้กติดมาเยอะนะคะสเปตูล่า ช่วย นะ แล้วก็ ถึงจุดหนึ่งเราอาจจะต้องใช้การ์ดช่วยนะคะสเปตูล่าก็อย่างนี้เนาะเราจับแล้วก็ค่อยๆหมุน พอมันมีครีมเยอะแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เราปาดได้ง่ายขึ้นคิดถึงสภาพตอนถ้าเกิดมันไม่มีครีมตรงนี้แล้วเราต้องปาดสเปตูล่านะเพราะว่างานหยาบเลยอะเพราะว่าอะไร เค้กช็อกโกแลตเนื้อเค้กช็อกโกแลตเนี่ยมันจะติดมาเต็มไปหมด ตัวนี้มันงานเล็กเพื่อนๆค่อยๆทำนะคะถ้าเกิดได้ไปลองทำจริงๆอ่ะค่อยๆจับค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดเนาะ พอได้มาถึงระดับนี้แล้วนะคะใช้การ์ดช่วยเก็บการ์ดทำความสะอาดก่อนนะคะแล้วก็ใช้การ์ดช่วยเก็บรายละเอียด ค่อยๆทำ ทำไมปูไม่ใช้ไอ้ตัวทำเรียบตัวใหญ่ๆ เพราะว่ามันหนาไปสำหรับเค้กก้อนเล็กๆ จริงๆตัวทำเรียบเนี่ยมันมีแบบเยอะหลายแบบมาก แต่คือความหนามันก็จะต่างๆกัน ตัวที่มันเหมาะมือแล้วแบบมันไม่หนามากก็คือตัวการ์ดเนี่ยแหละเนาะ ตัวไพ่ที่เขาขายตามร้านเบเกอรี่อ่ะ มันก็จะบางไปนิดนึง นะคะ ขออนุญาตไปนำเข้าตู้เย็นก่อนต่อ นี่ตอนนี้ยีราฟปูครีมแข็งเซ็ตตัวเรียบร้อยสีเหลือง ยีราฟเนี่ยตัวเด่นของเขาเลยคือเขา ปูจะใช้ไม้เนาะเป็นแกนเขา แต่มันจะไม่ใช่ไม้ธรรมดานะ เราจะต้องเป็นไม้ที่ห่อน้ำตาลฟอนดอนนะคะ หูเขาเนี่ยควรจะมาอยู่อย่างนี้ เราใช้หัวตัวนี้ช่วยในการทำหัวใจ นะ กะไซส์ให้มันพอดีนะคะ ตัวนี้ปูกดวงกลมมาแล้วปูจะทำวงรีโดยการที่ปูกดซ้ำ กดซ้ำแต่ว่าให้มันเล็กกว่า เนาะ จมูกยีราฟเขาก็จะเป็นรีนิดนึง ให้มันได้วงกลม วงรีออกมาแบบนี้ นะคะ แล้ว จุดจมูกเขาเข้าไป อุปกรณ์ต่างๆนะคะ จุดเขาเข้าไปตรงกลาง ปึ๊บ แบบนี้ ครบจบ ตัวลูกตา วางกลม2อันวางไปเลย ให้นั่นเท่าๆกันนะ2วง ตัวลายของยีราฟเราจะใช้น้ำตาลฟอนดอนสีดำนี่แหละ ถ้าเกิดเราเห็นแต่ภาพเนี่ยเราก็จะมองไม่ออกใช่ไหมว่าแบบมันทำมาได้ยังไงเนาะ สั้นๆจิ๋วๆแบบนี้ มา แล้วก็ไม่ต้องทิ้งให้เขาแข็งด้วย เดี๋ยวสักพักเราก็จะเอาไปติดแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเขาแข็งเนี่ยมันจะชี้โดชี้เดะนะคะ จะกระโดดกระเดกมาก อ่ะ เขาก่อนอันดับแรก กลางๆเลย ตรงกลางๆนี้เลย เสียบเข้าไปเลย ให้มันได้2อัน แบบนี้ หูให้อยู่ข้างเขา จิ้มเข้าไปเลยตรงกลาง เดี๋ยวนะ อาจจะมองไม่เห็นเพราะปูบัง มือปูบังอยู่ได้ค่ะจิ้มเข้าไปเลยแบบนี้ ต่อไปติดจมูกก่อน จมูกเนี่ยติดค่อนลงมาทางข้างล่างนิดหนึ่ง ปึ๊บ แบบนี้ เห็นไหม เริ่มละ เริ่มละ เริ่มเป็นยีราฟละ ต่อไปนะคะ กูก็จะติดตาเขา ให้มันอยู่แบบ ตำแหน่งที่ไม่สูงจนเกินไป เนาะ มันจะได้ดูน่ารักน่ารัก อุ้ย เนี่ยแหละความยากของงานครีมคือห้ามเลอะ ติดแล้วติดเลย นะ ปึ๊บ เสร็จแล้วต่อไป กูจะติดขนแล้วนะ ไม่ใช่ติดขนติดลาย <laughs> ลายต่างๆของเจ้ายีราฟนะคะ นะ ประมาณนี้เราก็แต่งทั้งหมดด้านหลังของเขาเลยนะคะ ถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆได้ไอเดียกับการทำเค้กครีมในวันนี้บ้างไหมเอ่ย นี้เดี๋ยวลองเอามาตัดดูว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ เดี๋ยวตัดเป็นชิ้นเลยละกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เค้กของปูในวันนี้นะคะ ปึ๊บ เห็นไหม เนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ เวลาที่แบบเราเอาไปกิน เอาไปทำอะไรต่างๆนะคะ มันก็จะได้เค้กสลับชั้นสลับสีแบบนี้ ดูให้เข้าเป็นธีมกับสัตว์ต่างๆนะคะ